ที่เจอปัญหาปัจจุบันนี้อยู่ก็คือเวลาคุณแจ้งประกันแล้วกรมธรรม์ออกมาแล้วหลังจากนั้นคุณก็ไปตกแต่งทีหลังโดยที่ไม่แจ้งบริษัทประกันภัยรู้เลยไม่มีชุดแต่งแต่เวลาเกิดเหตุแล้วมีชุดแต่งขึ้นมา สวัสดีครับผมศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับ ประธานกรรมการบริหารบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์จำกัดนะครับ มีคำถามอยู่ที่ว่า รถซิ่งรถที่แต่งนะ ถามว่าคุ้มครองหรือเปล่ารถซิ่งส่วนมากบริษัทประกันภัยไม่รับ ถ้ารู้ว่ารถคันนี้เอาไปนำเอาไปแข่งนะหรือไปโหลดเตี้ยทำให้เวลาเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้นเนี่ยนะบริษัทสมมติจะจะไม่รับถ้าเกิดตกแต่งไม่มากอย่างเช่นติดสเกิร์ตติดวิทยุอะไรนะอันนั้นเราต้องซื้อภัยเพิ่มรถคุณราคาหนึ่งล้าน คุณไปติดเครื่องเสียงสี่แสนถ้าเกิดคุณไม่ได้แจ้งบริษัทประกันภัยรู้บริษัทประกันภัยก็ไม่รับผิดชอบนะครับนะบริษัทประกันภัยก็จะ จ่ายในเครื่องเสียงที่เอามาจากห้างติดห้างมาเลยถ้าเกิดบริษัทส่งเจ้าที่ไปตรวจรถ เอส เค พัทจะเป็นคนไปตรวจรถ พอ เอส เค พัทไปตรวจรถแล้วก็เจอว่ารถกลุ่มนี้มีแต่งบริษัทประกันภัยก็จะคำนวณว่าสมมติว่าชุดแต่งนี้สามแสน ก็เพิ่มเบี้ยลงไปสมมติราคารถหนึ่งล้าน ชุดแต่งสามแสนก็ถ้ารถคันนี้มีมูลค่าล้านสามก็ทำทุนที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาล้านสามที่เจอปัญหาปัจจุบันนี้อยู่ก็คือ เวลาคุณแจ้งประกันแล้วกรมธรรม์ออกมาแล้ว หลังจากนั้นคุณก็ไปตกแต่งทีหลังโดยที่ไม่แจ้งบริษัทประกันภัยรู้เลยเวลาเกิดเหตุขึ้นมา เอส เค พัทไปตรวจรถแล้ว ไม่มีชุดแต่ง แต่เวลาเกิดเหตุแล้วมีชุดแต่งขึ้นมา บริษัทไม่รับผิดชอบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะบริษัทรับผิดชอบคุณตกแต่งเท่าไหร่แล้วคุณต้องถ่ายรูปแล้วส่งไปบริษัทคำนวณเบี้ย พอถ้าบริษัทคำนวณเบี้ยแล้วได้เบี้ยแล้วบริษัทก็จะส่ง เอส เค พัทไปตรวจรถอีกทีด้วยว่ารถชุดนี้ตกแต่งใช่หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดมีการหาย อันนั้นไม่คุ้มครองนะครับต้องเกิดจากการชนเพราะเราไม่มั่นใจว่าใครขโมยไปเกิดอุบัติเหตุเรารับผิดชอบแต่ถ้าเกิดหายโดยที่ไม่มีร่องรอยอันนั้นเราไม่รับผิดชอบนะครับเพราะฉะนั้นชุดแต่งสำคัญเลย แต่เดี๋ยวนี้ก็คนก็แต่งรถเยอะละ รถราคาห้าหกแสนก็แต่งเป็นแสนเดี๋ยวนี้ชุดวิทยุชุดก็เป็นแสนละถ้าท่านซื้อมาแล้วตกแต่ง ท่านต้องแจ้งบริษัทแล้วเพิ่มทุน แต่บางบริษัทก็มีการคุ้มครองชุดตกแต่งไม่เกิน สองหมื่น ก็อยู่ในกรมธรรม์ก็มีแต่ สองหมื่น ไม่พอ เพราะชุดแต่งบางชุดเป็นแสนคุณต้องแจ้งให้บริษัทรู้ว่าคุณมีชุดแต่งเป็นราคามูลค่าเท่าไหร่ แล้วบริษัทก็คำนวณเบี้ยประกันไปเพิ่มไปเพราะฉะนั้น ช่วยแจ้งให้เราทราบด้วยว่าชุดแต่งราคาเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับ เอส เค พัทคือหน่วยงานหน่วยหนึ่งของศรีกรุงโบรกเกอร์ที่ออกไปตรวจสภาพรถให้กับบริษัทประกันภัยเพราะฉะนั้น เอส เค พัทดูแลคุณตลอดทั่วประเทศขอบคุณครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ